สวัสดีครับ Global Insight ครับ ช่วงนี้สัมผัสได้เลยครับว่ากลุ่มสมาชิกกำลังให้ความสนใจในธุรกิจ Global เป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วพวกคุณล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมได้เตรียมมาให้พวกคุณแล้วครับ ผมจะพาพวกคุณไปพบกับคนที่มุ่งมั่นกับธุรกิจ Global และจะมาเผยเทคนิคการทำธุรกิจ Global รวมถึงเหตุผลที่พวกเขาเริ่มทำธุรกิจครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ที่ที่เราจะไปเจอกับนางเอกคนแรกก็คือ ศูนย์บริหารซังบงที่กรุงโซลครับ เรามาเจอกับ Diamond Master ชเวซงอีที่ตอนนี้กำลังหาช่องทางทำธุรกิจ global อยู่ครับ ว้าว ผมได้เจอคนที่ผมอยากเจอมานานอย่างกับดาราเลยล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
เวลาพูดถึง Diamond Master ชเวซงอีแล้วมักจะมีคำลงท้ายเยอะแยะเลยนะครับ ทราบไหมครับ
ฮะจริงเหรอคะ <chuckles>
เอ่อ อย่างทรงทีวีซูมาสเตอร์ เพราะคุณพูดเก่งมากๆเป็นราชินีแห่งการพูดเลย
อืม เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยค่ะ แต่ฟังดูแล้วรู้สึกดีจัง <chuckles> ขอบคุณค่ะ <chuckles>
อ๋อครับ เขาชอบพูดกันแบบนี้ครับ เอ่อทำให้หลายคนสงสัยกันมากเลยนะครับ ว่าอะไรทำให้คุณสนใจในธุรกิจ global
อ๋อ ค่ะ จริง ๆ แล้วฉันสนใจมาตลอดเลยค่ะ แต่ว่าพอปีนี้ก็เกิดวิกฤตโคโรนาค่ะ ทำให้โอกาสในการขยายธุรกิจ global ยิ่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่า เอ่อ มีระบบ Zoom ขึ้นมา ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับสมาชิก global มากขึ้นค่ะ แล้วกลุ่มผู้บริโภคก็เริ่มแนะนำคนต่างประเทศให้ ตอนนี้ก็เลยเริ่มสร้างผู้บริโภคต่างประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เลยล่ะค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาทรบกวนช่วยแนะนำสมาชิก global ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ เขาเป็นคนประเทศรวันดาที่เข้ามาอยู่ในเกาหลีค่ะ ประเทศรวันดาไม่คุ้นหูกันใช่ไหมคะ
ครับ
ประเทศรวันดาแม้จะเล็ก แต่ว่าภายในประเทศแข็งแรงมาก ๆ เลยค่ะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นคนที่มาดูเราตั้งแต่เมื่อกี้คือคนที่คุณพูดถึงใช่ไหมครับ
<chuckles> อ๋อคือคนที่พูดถึงใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่ค่ะ ผู้บริโภคของฉันเองค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
ถ้าไม่รบกวนเกินไปขอสัมภาษณ์ด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ <chuckles>
โอ้ยินดีที่รู้จักนะครับยินดีมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
ช่วยแนะนำตัวสั้นๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อืมอ๋อค่ะ ฉันเกรซ อายุ ยี่สิบหก ปี มาจากประเทศรวันดาค่ะ มาอยู่เกาหลีได้ เจ็ด ปีแล้วล่ะค่ะ
โอ้พูดเกาหลีเก่งมากๆเลยนะครับเนี่ยจนผมทำตัวไม่ถูกเลยครับเมื่อกี้ผมได้ฟังเรื่องของประเทศรวันดาไปนิดนึงช่วยเล่าถึงประเทศรวันดาเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> เป็นประเทศที่สะอาดและปลอดภัยที่สุดในแอฟริกาค่ะ และจากสถิติแล้วเป็นประเทศที่เหมาะกับการลงทุนที่สุดในแอฟริกาเลยค่ะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนมาทำธุรกิจที่ประเทศรวันดากันค่ะ
คุณมีประสบการณ์ในการใช้สินค้าอะโทมี่หรือยังครับ
ฉันทานเฮโมฮิมค่ะ เอ่อ ทานได้สองเดือนแล้วค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ฉันอยู่ที่ประเทศรวันดา ฉันก็เลยอยากให้แม่กับยายทานดูค่ะ และพวกเขาก็กำลังทานอยู่ค่ะ ตั้งแต่เขาทาน ฉันก็ได้ feedback กลับมาว่ายายแข็งแรง มีกำลังมากขึ้น แล้วพี่ชายของฉันเขาเป็นเภสัชค่ะ ฉันก็แนะนำเฮโมฮิมให้กับเขาเหมือนกัน แล้วเขาค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยค่ะ ยังบอกว่าตัวนี้น่าจะขายดีในประเทศเราด้วย จริงๆแล้วฉันเองก็ทานเฮโมฮิมทุกวันค่ะ ฉันก็เลยมีแรง active แบบยายฉันเลยล่ะค่ะ
จากที่ผมเห็นนะครับคุณผิวดีมากๆเลยอะ
<chuckles> อืมเขินจัง
ใช้เครื่องสำอางอะโทมี่ตัวไหนอยู่ไหมครับเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ตอนนี้ฉันใช้ foam cleanser peeling gel แล้วก็ Synergy Ampoule ค่ะ
อ๋อ อ๋อใช้ Atomy Foam Cleanser แล้วก็
อืม
Synergy
ดี
แล้วก็ Peeling Gel อยู่โอ้โห
มากๆ ค่ะ ดีมากจริงๆ very good <chuckles>
ดีใช่ไหมครับ <laughs> ผมตื่นเต้นอยากจะไปเปิดตลาดที่ประเทศรวันดาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเอ่อสุดท้ายนะครับตอนนี้มีคนที่สนใจในธุรกิจ
อืม
global เยอะมากๆเลยอะเอ่อช่วยบอกอะไรที่จะเพิ่มความกล้าให้พวกเขาหน่อยได้ไหมครับ
เออ อันนี้ยังไงเวลาก็จะช่วยคุณเองค่ะ เพราะถ้าทำอะโทมี่ที่ไม่จำกัดชั้นลึกสะสมไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว connection ต่อๆไปของทุกคนที่ทำให้คุณเจอคนที่พูดภาษาต่างประเทศได้ หรือคนที่มี connection global แน่นอนค่ะ แล้วสินค้าอะโทมี่ก็จะคว้าใจผู้บริโภคทั่วโลกได้ ฉันคิดว่ายังไงธุรกิจ global ของคุณก็จะขยายไปอย่างงดงามแน่นอนค่ะ อย่ายอมแพ้แค่วิ่งไปข้างหน้าก็สำเร็จแน่นอนค่ะ
อ๋อขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆมากเลยนะครับคนที่มีความพยายามในการทำธุรกิจ
<chuckles>
global หรือคนที่ไม่รู้จะเริ่มทำธุรกิจยังไงหากเชื่อในระบบของ Atomy และทำตามไม่ว่าเมื่อไหร่โอกาสจะเปิดให้คุณแน่นอนเลยนะครับทุกคนก็มาทำธุรกิจ global ด้วยกันนะครับที่ต่อไปที่ผมจะไปก็คือเมืองควางจูจังหวัดคยองกีครับ
มาทำด้วยกันนะคะ อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชารอนโรส มาสเตอร์คิมเซยุนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนครับ ท่านนี้ช่วงนี้ฮอตมากๆครับ
อืม
ชารอนโรสมาสเตอร์ คิมเซยุนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ คุณเริ่มทำธุรกิจ global ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อ จริงๆ แล้ว ตอนที่ฉันไปงานสัมมนาเพื่อจะศึกษาธุรกิจอะโทมี่ ฉันได้ยินท่านประธานพูดว่า จะไปเปิดสาขามาเลเซีย เพียงแค่ สาม วันก็มีคนสมัครสมาชิกถึง สองหมื่นหกพัน คน และสินค้าทุกชนิดก็ขายหมด จนไม่มีสินค้าที่จะขายเลยละค่ะ พอฉันได้ยินท่านประธานพูดแบบนั้น ฉันก็เลยคิดว่าถ้าฉันไปมาเลเซีย แล้วไปแนะนำสินค้าอะโทมี่ก็คงจะไปได้ดี
พอฟังวิสัยทัศน์จากท่านประธานแล้วก็ไปมาเลเซียแบบไม่มีแผนเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ฉันศึกษาเกี่ยวกับอะโทมี่สามเดือนค่ะ หลังจากนั้นฉันก็ไปบริษัทยื่นใบลาออก เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ แล้วก็บินไปมาเลเซียทันทีค่ะ
อ๋อ แล้วมีเคล็ดลับที่ทำให้สนิทสนมกับพวกเขาในช่วงแรกไหมครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง
เคล็ดลับเหรอคะ ฉันก็แค่ยิ้มค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อ เดินยิ้มไปเลยเหรอ
เวลาฉันทำหน้ายิ้มไว้ พวกเขาก็จะคิดว่าฉันมาทำไมเนี่ย ฉันเคยเดินดุ่มๆเข้าไปในห้องพักอาจารย์เลยแล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าฉันนั่งยิ้มอยู่อย่างนั้น เขาก็จะถามฉันก่อนเลยค่ะว่ามาทำอะไร ฉันก็พูดไปว่าฉันมาแนะนำสินค้าอะโทมี่ค่ะ แล้วธุรกิจมันก็ดำเนินไปได้เองค่ะ ไปทั้งมาเลเซีย ไทย แล้วก็นิวซีแลนด์
ไปทั้งมาเลเซียไทยแล้วก็นิวซีแลนด์ คุณทำธุรกิจแยกเป็นประเทศเหรอครับ และธุรกิจขยายไปได้ยังไงเหรอครับ
ตอนฉันทำธุรกิจอยู่ที่มาเลเซีย พอสร้างผู้บริโภคไปเรื่อยๆ แนะนำไปเรื่อยๆ ธุรกิจมันเลยขยายไปยังประเทศไทยโดยปริยาย แล้วพอทำธุรกิจที่ไทยไปเรื่อยๆ partner ชาวไทยก็บอกต่อไปยังคนไทยที่ย้ายไปอยู่นิวซีแลนด์ค่ะ ส่งต่อไปถึงที่นั่น
โอ้
จนทำให้มีคนทำธุรกิจอยู่ที่นิวซีแลนด์ด้วยแล้วค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าไม่ได้ไปด้วยตัวเองสินะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอ่อ แล้วช่วงนี้คุยหรือสื่อสารกับพวกเขายังไงเหรอครับ
อ๋อ ช่วงนี้ก็จะคุยทาง Messenger ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram คุยกันเยอะเลยละค่ะ
อ๋อ น่าจะมีคนที่ไม่ค่อยชินกับการสื่อสารทางนี้อยู่
อืม
นะครับ มีอะไรจะบอกกับคนเหล่านั้นไหมครับ
partner ของฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ทำไม่เป็นไม่รู้เลยว่าเล่นยังไง ถ้ากดผิดแล้วจะทำยังไง มีคนที่พูดแบบนี้ค่ะ ฉันเลยพูดเสมอค่ะว่า กดไปเลยค่ะ ลองทำดู อย่างแรกดาวน์โหลดดูก่อน ฉันจะบอกเขาแบบนี้ค่ะ เพราะฉันเองก็เป็นประเภทที่ลองทำดูก่อน
ครับครับ
มั่วๆก็ลองดู
ไม่ทราบว่ามีเทคนิคการขยายธุรกิจในเกาหลีไป global ยังไงครับ
ฉันจะถามคนรู้จักคนรอบข้างว่า มีคนต่างประเทศที่รู้จักไหม หรือคนที่เคยไปเรียนเมืองนอกบ้างไหม
อ๋อ
หรือว่าคนที่เคยทำธุรกิจที่ต่างประเทศมา ฉันจะถามประมาณนี้ค่ะ ฉันจะถามเพื่อหา connection ต่างประเทศเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าหากว่าสามารถเจอได้ ฉันก็จะนัดเจอเลยละค่ะ เออจริงๆแล้วผู้บริโภคต่างประเทศของฉัน
อ๋อ ครับ อือฮึ
ที่กำลังศึกษาธุรกิจอยู่ เขามาหาฉันวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ
อ๋อ จริงเหรอครับเนี่ยโอ้โฮอยู่ที่นี่งั้นเหรอครับ
ค่ะค่ะค่ะ งั้นเชิญมาเลยดีไหมคะ
เอ่อขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ เออคุณอโรนาคะ โอ้ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ มาแล้วจริงๆด้วยอ่ะโอ้โห
<laughs> มาแล้ว
ตัวจริงเสียงจริง
<laughs>
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ารู้จักชารอนโรสมาสเตอร์คิมเซยุนได้ยังไงเหรอครับ
เออฉันรู้จักจากการแนะนำของคนรู้จักในโบสถ์ที่รู้จักกันนานแล้ว เขาชื่อเอ่อมิสเตอร์ปาร์ค เขาบอกฉันว่าน่าจะลองรู้จักกับสินค้านี้ แล้วตอนเจอเธอ เธอก็โชว์สินค้าให้ฉันดู แล้วมันก็น่าสนใจมาก ดูจากราคาแล้ว ราคาสินค้ามันก็ถูกมากๆเลย เมื่อเทียบกับสินค้าร้านอื่นๆ พอฉันลองเช็คราคาเอ่อของเครื่องสำอางเกาหลีแบรนด์อื่นๆแล้ว โดยเฉพาะในช็อปเกาหลีมันแพงมากๆ เมื่อเทียบกับอะโทมี่ นอกจากคุณภาพสินค้าที่มันดีมากๆแล้ว ราคามันก็เอ่อยังเป็นมิตรมากๆด้วย ไม่เหมือนกับสินค้าอื่นๆค่ะ
โอ้ สมกับเป็นสินค้าโทมี่
<laughs>
Absolute Quality Absolute Price เลยนะครับ นอกจากในเกาหลีคนทั่วโลกก็สัมผัสได้เช่นกัน คุณอธิบายเกี่ยวกับอะโทมี่อย่างดีขนาดนี้
อืม
เอ่อ มีความคิดที่จะทำธุรกิจอะโทมี่ไหมครับ
ค่ะ ฉันใช้สินค้าอะโทมี่ตลอดค่ะ แล้วฉันก็แนะนำให้กับเพื่อนๆ รวมถึงเพื่อนร่วมงานของฉันด้วย แล้วฉันก็มีเพื่อนเวียดนามที่สนใจในสินค้าอะโทมี่อยู่ด้วยค่ะ
ครับอะโทมี่ก็ขยายไปต่างประเทศ และค่อยๆเติบโตเรื่อยๆไปทั่วโลกแล้วนะครับ ช่วยบอกอะไรกับคนที่กำลังลังเลที่จะทำธุรกิจ global หน่อยได้ไหมครับ
เออ ฉันอยากจะบอกกับคนที่กำลังลังเล หรือไม่แน่ใจที่จะทำธุรกิจ global ค่ะว่าลองพุ่งชนดูค่ะ แม้จะไม่มี connection ต่างประเทศ หรือว่าจะพูดภาษานั้นไม่ได้ หรือจะอายุมากหรือน้อย ไม่ว่าใครก็สามารถสำเร็จได้ในอะโทมี่ ดังนั้นขอให้ทุกคนท้าทายดูตอนนี้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณที่สละเวลามาคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับ
<chuckles>
สุดท้ายเรามาพูดพร้อมกันให้กับคนที่กำลังจะท้าทายกับธุรกิจ global กันนะครับ
อืม
ทุกคนก็ลองท้าทายกับธุรกิจ global กันดูนะครับ
อืมสวัสสวัสดีค่ะ <chuckles>
ที่สุดท้ายที่เราจะไปกันก็คือ ศูนย์ยองจูชองชุนท็อปเซ็นเตอร์ที่เมืองยองจูจังหวัดคยองซังเหนือครับ เอ๊ะ เขาคุยอะไรกันเนี่ย ภาษาต่างประเทศโอ้
Tão especial, a proximidade da abertura no Brasil.
ฟังไม่ ออก
<chuckles>
โอ้
อู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles> ค่ะ
เออ เมื่อกี้ตอนเข้ามาผมได้ยินภาษาต่างประเทศ
โอ้เมื่อกี้จัด Zoom meeting ค่ะ ค่ะ
โอ้ Zoom meeting โอ้ ภาษาอะไรเหรอครับ
บราซิลค่ะ ค่ะ
อุตาบราซิล Star Master ฮวานชุนฮีแม้อายุจะไม่น้อยแล้ว แต่ไฟแรงอย่างกับสาวแรกรุ่นเลยเหรอครับ ยินดีที่ได้พบนะครับท่าน Star Master ผมได้ยินมาว่าคุณสนใจในธุรกิจ global มากๆเลยใช่ไหมครับ
พอฉันเห็นว่ามีสาขาในต่างประเทศเยอะ แล้วสมาชิก global ก็เยอะด้วย แต่ว่าตัวฉันอยู่ที่บ้านนอก ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นกบในกะลา รู้สึกเศร้ากับตัวเองค่ะ ฉันอยากจะตั้งใจแล้วไปเปิดธุรกิจที่ global เหมือนกัน
เหมือนกับคำที่ว่าหากมีฝันที่ชัดเจนแล้วฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
ค่ะ
คุณไฟแรงกับธุรกิจ global มากเลยนะเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าคุณมีสายงานที่บราซิลไม่ทราบว่าตอนแรกไปเริ่มได้ไงครับ
สำหรับฉันขอแค่มีความมุ่งมั่นค่ะ ด้วยการผลักดันจากสปอนเซอร์ เอ่อ สปอนเซอร์บอกว่าพวกเราจะไม่ลองไปทำธุรกิจต่างประเทศกันเหรอ ฉันก็ตอบไปว่าดีค่ะ แล้วเราก็ไปทำธุรกิจร่วมกันที่บราซิลค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ติดต่อสื่อสารกับ partner บราซิลอย่างสม่ำเสมอเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ฉันพูดภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาต่างประเทศไม่ได้เลยล่ะค่ะ แต่ว่าเพราะฉันมีสายงานที่บราซิล ถ้าเขาเปิด Zoom Meeting ฉันก็จะเข้าร่วมตลอดค่ะ
ทำไมถึงต้องเข้าร่วมให้ได้ล่ะครับ
เพื่อให้จำหน้าพวกเขาได้ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ฉันจะได้รู้ว่า partner ของฉันคือคนไหนบ้าง ทำแบบนั้นแล้วฉันถึงจะคุ้นหน้าพวกเขาค่ะ
อ๋อ ถ้าคุณเข้าร่วม Zoom Meeting ระยะยาวแบบนี้ สมาชิกชาวบราซิลก็จำหน้าคุณ Star Master ได้สิครับ
ได้สิคะ ถ้าเรารู้หน้ารู้ตากันและกันก็เหมือนสำเร็จไปครึ่งทางแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ เอ่อ ถ้าแค่รู้หน้าตาก็เหมือนสำเร็จไปครึ่งทาง
ค่ะ ค่ะ
ไหนๆเราก็พูดถึงบราซิลแล้ว ขอถือโอกาสพูดคุยกับหัวหน้าสาขาบราซิลที่กำลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ดีกว่านะครับ Olá สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลีฮยอนโมหัวหน้าสาขาบราซิลยินดีที่ได้พบครับ ครับ ยินดีที่ได้พบครับ ตอนนี้เตรียมเปิดสาขาบราซิลกันอยู่ใช่ไหมครับ เอ่อ พูดได้ว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมเปิดสาขาบราซิลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เอ่อ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เรามีกำหนดการย้ายข้อมูลสมาชิกมาที่บราซิลครับ แล้วก็จะสามารถเช็คข้อมูลสมาชิกผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้ นอกจากนี้เราอยู่ในขั้นตอนการจดทะเบียนสินค้ามากกว่า สี่สิบ ชนิดเกือบหมดแล้วครับ ส่วนด้านโลจิสติกและระบบนั้น ทุกด้านถูกเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ อย่างนี้นี่เองครับ เออ แล้วไม่ทราบว่าระหว่างที่เตรียมเปิดตัวเนี่ยมีเรื่องลำบากไหมครับ โอ้โห มีจุดที่ยากลำบากเยอะมากเลยล่ะครับ ก็จะเป็นพวกใบอนุญาตทั้งอย.และใบอนุญาตจากทางเทศบาลต่างๆ แล้วก็มีเอ่อด้านโลจิสติกอีกครับ เอ่อ การจดทะเบียนสินค้าก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ แต่โชคดีที่ทุกอย่างผ่านไปได้ดี และเรากำลังเตรียมตัวอย่างดีอยู่นะครับ อะโทมี่บราซิลใกล้จะเปิดแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ช่วยบอกทีครับ เอ่อ ตอนนี้ผมรู้สึกคาดหวังและตื่นเต้นมากๆเลยล่ะครับ เอ่อ และสมาชิกของเราตอนนี้รวมประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน คนแล้ว และผมได้ยินมาว่าพวกเขาก็คาดหวังกับการเปิดสาขาอย่างมากเลยครับ ผมมั่นใจว่าบราซิลจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ หากมีเป้าหมายหรือแผนหลังการเปิดสาขาบราซิล รบกวนช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมครับ ก่อนอื่นปีนี้หลังจากเปิดตัวอย่างประสบความสำเร็จแล้ว เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดคือการวางระบบ shopping mall ได้อย่างราบรื่น ส่วนเรื่องยอดขายพวกเราคาดการณ์ว่าจะทำเป้าปีนี้ได้ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย ล้านบาทครับ ขอให้ทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆที่ให้กับพวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะตั้งตารอนะครับ
อาสวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะครับ เจอกันที่บราซิลครับ
Ciao
ชาว ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง สาขาบราซิลที่เรารอแล้วรอเล่าก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ ท่าน Star Master ก็คงคาดหวังมากกว่าใครเลย รู้สึกไงบ้างครับ
พอฉันมีสายงานอยู่ที่นั่นก็ยิ่งตื่นเต้นมากๆเลยเลยค่ะ ฉันจะเตรียมตัวอย่างดีเพื่อให้ได้ไปบราซิลค่ะ Fighting!
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับท่าน Star Master ฮวางชุนฮีสู้ๆนะครับ ตลาด global ที่ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเติบโต ความเป็นไปได้ของความสำเร็จ ก็ยิ่งไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกันครับ หากมีท่านที่หวังจะสร้างความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิม ในโลกที่กว้างกว่าเดิม ลองมาโฟกัสกับธุรกิจ Global Atomy กันดูดีไหมครับ Global Insight ขอลาไปก่อนครับ